พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว สายฟ้าฟาดไปเลย
ทำไมทุกประการเป็นข้าด้วย
สายฟ้าฟาด
เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่า
สุดยอดไปเลย
เรือสมบัติไข่ ได้ล่าเป็นของข้า ข้าถือสมบัติเหล่านี้มา300 ปีแล้ว ข้าถือสมบัติเหล่านี้มา300 ปีแล้ว
กิเลนน้อยมาแล้ว
เรือหอยไข่
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง รักนิรันดร์ ยอมรับความหวาดกลัวในใจเจ้าซะเถอะ ยอมรับความหวาดกลัวในใจเจ้าซะเถอะ ถ้วยสมบัติทอง
กิเลนน้อย
สวย ชีวิตด้วยเธอ
ถ้วยสมบัติทอง
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
จรวดไฟทะลุ
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
ถ้วยสมบัติทอง ขอร้อง อย่าตีเขาเลย ล็อกนี้เลย กิเลนน้อยมาแล้ว
สุดยอดไปเลย
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย อยากลงโดน
สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ไว้ชีวิตด้วยเธอ สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย
หลบยังไงก็หลบไม่พ้นถูกยิงโดนแล้ว
ไอ้สายฟ้า
เจ้าร้ายกาจมาก
กิเลนน้อย
สมบัติอยู่ในมื ใต้ล่าเป็นของข้า เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม
กินเลยยัง
สุดยอดไปเลยอย่างแน่นอน
เจ้าร้ายกาจมาก
สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของข้า
จัดการให้ละ อันดับหนึ่ง
เปลือกหอยไข่
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า สุดยอดไปเลยอย่างแน่นอน
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับ ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับ
เปลือกหอยไข่
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับ ถ้วยสมบัติทอง ขอร้องอย่าตีเขาเลย ถ้วยสมบัติทอง
ข้าถือสมบัติเหล่านี้มา300 ปีแล้ว
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของข้า
สุดยอดไปเลย
ข้าถือสม มบัติเหล่านี้มา300 ปีแล้ว เปลือกหอยไข่
จากชุดกระจายเป็นข้าด้วย จากชุดกระจายเป็นข้าด้วย
รักนี่นา
สมบัติอยู่ในมือใต้หล้าเป็นของข้า เจ้ามังกรให้ข้าเฝ้าสมบัติเหล่านี้ถึงแม้ว่าข้าจะไม่เข้าใจมันก็ตาม เจ้าตื่นเต้นไหมล่ะกับสมบัติเหล่านี้
ด้วยสมบัติทอง
ข้าถือสมบัติเหล่านี้มา300 ปีแล้ว ข้าถือสมบัติเหล่านี้มา300 ปีแล้ว
สหายอดทนไว้
ข้าถือสมบัติเหล่านี้มา300 ปีแล้ว
หลบยังไงก็หลบไม่พ้นถูกยิงโดนแล้ว
กิเลนน้อยมาแล้ว ข้าพเจ้าต้องอันดับหนึ่ง
หลบยังไงก็หลบไม่พ้นถูกยิงโดนแล้ว
สายฟ้าฟาด อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
กิเลนน้อย กิเลนนำโชค
แจกชิปกระจาย
ข้าเป็นพระเจ้าผู้อันดับหนึ่ง
ปืนใหญ่ไม่จำกัด เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
สหายอดทนไว้
ใครกล้ามาขวางข้า
เจ้าร้ายกาจมาก
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย ใครกล้ามาขวางข้า
สุดยอดไปเลย
ฮิข้าเป็นพระเจ้าผู้อันดับหนึ่ง ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย กิเลนน้อย ใครกล้ามาขวางข้า กิเลนนำโชค
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
จรวดไฟทะลุ
อยากลองโดนการลงโทษของราชินี ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย อยากลองการลงโทษของราชินีไหมล่ะ